วันนี้ก็ขอกล่าวทักทายและก็ขอสวัสดีกับชาวราศีเมษทุกท่าน วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรานั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค ในช่วงนี้ซึ่งเป็นในช่วงของเดือนมีนาคมเราก็จะมาพูดมาคุยถึงอุปสรรค ที่เราเคยได้ผ่านกันมาในช่วงก่อนนั้น ในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นมีสมหวังบ้างไม่สมหวังบ้างบางเรื่องบางอย่างนั้นก็ไม่ได้ดังใจที่เราต้องการช่วงนี้ คุณมักจะพบกับความผิดหวังบ่อยครั้งบางครั้งในเรื่องของการทำงานบางท่านนั้นต้องออกจากงานก็มีบางท่านก็โดนย้ายงานก็มี รวมถึงในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ ในช่วงก่อนนั้นในเรื่องของการเงินการทองก็ชักหน้าไม่ถึงหลังทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอลุ่มลุ่มดอนดอนไม่มีความสะดวก รวมถึงในเรื่องของเพื่อนฝูงในช่วงก่อนนั้นก็มีการ แตกแยกกันก็มีบางคนนั้นก็ ไปได้ดิบได้ดีบางคนก็ไปแล้วก็ไม่ได้ดิบไม่ได้ดิบไม่ได้ดีอะไร ไปแล้วก็วนเวียนกลับไปกลับมาอยู่เหมือนเดิมก็เหมือนกับอยู่ในบ่อน้ำ หมุนไปหมุนมาชีวิตบางท่านนั้นก็เกิดการเบื่อหน่าย ในช่วงต่อไปนี้ดวงของท่านนั้นจะดีขึ้นจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จแต่ให้ท่านระมัดระวังไว้บ้างบางสิ่งบางอย่างย่อมจะเกิดขึ้นอีกครั้ง จะมีคนคอยจ้องจับผิดท่าน เกี่ยวกับในเรื่องของการงานให้ท่านระวังไว้อีกอย่างหนึ่งถ้าทำงานร่วมกันนั้นก็ให้ท่านระวังคนรอบข้างอาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน ในด้านของการทำงาน บางรายบ้านใกล้ชิดติดกันหรือว่าบ้านใกล้เรือนเคียงอาจจะมีกระทบกระทั่งกันได้ ในด้านของการเจรจาพูดจาอะไรให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีบางครั้งเราพูดดีก็เป็นร้ายพูดร้ายกลับกลายไปเป็นดีให้ท่านระวังไว้ในช่วงนี้จะมีบางคนนั้นพูดจาดีกับเราแต่ในใจเขานั้น อาจจะไม่คิดซื่อตรงกับเราเขาอาจจะคิดหลอกลวง เราก็เป็นไปได้ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านต้องระวังเขาไว้ถ้าหากว่าพลาดพลั้งเราจะไม่ได้คืนถ้าหากว่าเราให้เขาเขาหยิบเขายืมในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ต้องระวังไว้บ้าง การที่เราคิดจะช่วยเหลือใคร ในช่วงนี้ก็ต้องอย่าใจอ่อนมิฉะนั้นตัวเราจะเดือดร้อนในภายหลัง บางคนนั้นเขาจะเห็นเราไม่มีคุณค่า บางคนนั้นเราช่วยเขาไปจนได้ดิบได้ดี เขาก็อาจจะไม่เห็นความดีหรือว่าไม่เห็นคุณค่าของตัวเราในช่วงนี้ เราพูดถึงในสิ่งที่ไม่ดีกันมาแล้วต่อตะต่อจากนี้ไป เราจะมาพูดในสิ่งที่ดีกันบ้างสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมษภายในช่วงของเดือน มีนาคมนี้ไปจนถึงเดือนเมษายนนั้น ในช่วงนี้จะมีความหมายของชาวราศีเมษ โดยภาพรวมชาวราศีเมษนั้น เป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี เป็นคนที่มีใจเมตตาชอบช่วยเหลือสังคม โดยตลอดบางครั้งนั้นยอมทุ่มเท ทั้งร่างกายและเงินทองก็มี บางท่านนั้นยอมเสียสละเพื่อนส่วนเพื่อส่วนรวม สิ่งไหนที่ทำได้ชาวราศีเมษนั้นก็จะทำ ในเรื่องของการงานช่วงนี้ชาวราศีเมษนั้น จะมีงานที่ทำอยู่มากมาย ถ้าเป็นงานส่วนตัว งานของท่านนั้นก็จะเจริญรุ่งเรืองถ้าท่านถ้าท่านทำเกี่ยวกับงานรับราชการ ในช่วงนี้จะยั่งยืนถาวรจะมีคนคอยรัก และมีคนชอบท่านมากมาย ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับนักประชาสัมพันธ์มี มีชื่อเสียงอย่างมากในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านพูดจาอะไรทำงานอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการเกษตรกรอีกอย่างหนึ่งท่านก็จะมีผลผลิตที่ดีที่มากมายในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัท ท่านก็จะได้ มีคนยกย่องให้ท่านนั้นได้ขึ้นไปเป็นหัวหน้าคนงานก็เป็นไปได้ท่านจะมีลูกน้องและมีบริวารอีกมากมายการทำงาน ตัวของท่านนั้นจะมีจุดเด่น เป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปถ้าหากว่าท่านทำงาน เกี่ยวกับการติดต่อในเรื่องของการงานอะไรก็จะมีความสำเร็จตามมาภายในช่วงของเดือนมีนาคมนี้นั้นก็ถือว่า มีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างชาวราศีเมษนั้น จะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนอีกต่างหากท่านจะมีโชคมีลาภในช่วงนี้ตัวของท่านนั้นจะมีเงินเก็บมีเงินขวากเพราะว่าท่านนั้นเป็นคนขยันทำอะไรก็ทำจริงในช่วงนี้การทำมาหากินนั้นก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดี ท่านหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขายท่านก็จะได้เงินอีกมากมาย ในด้านของโชคลาภท่านก็จะได้ จากญาติพี่น้องหรือว่าคนรักจะนำเอาโชคเอาลาภมาให้ท่านในช่วงนี้บางท่านนั้นจะได้มรดกตกทอดจากญาติและบรรพบุรุษอีกในด้านของความรักความใคร่ในช่วงนี้ชาวราศีเมษนั้น ท่านจะมีที่ท่านมีคู่อยู่แล้ว หรือว่าท่านจะไป ทำอะไรในช่วงนี้ก็จะให้ความคิดเห็นเนื้อคู่ของท่านจะให้ความคิดเห็นและจะช่วยเสนอผลงานให้จะเป็นคนที่นำโชคนำลาภมาให้กับครอบครัวของท่านท่านเป็นคนที่เรียกว่านำครอบครัวที่ดีทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นสุขภาพร่างกายก็อุดมสมบูรณ์ไม่เจ็บไม่จนในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมษนั้น จะพบกับสิ่งที่ดีๆในช่วงนี้ในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้ชาวราศีเมษจะหยิบจับทำอะไรก็ย่อมมีความสำเร็จเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไรก็เหมาะอย่างมากๆในช่วงนี้การงานการเงินนั้นจะมีความเจริญรุ่งเรืองเงินทองเงินทองก็จะมีเข้ามาหาท่านอย่างไม่ขาดสาย ท่านจะทำอะไรหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาท่านในช่วงนี้การงานที่ท่านเคยรอคอยหรือท่านไปสมัครงานอะไรเข้าไว้ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ท่านก็จะมีงานทำที่ดีท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าขยันขันแข็งทำอะไรก็ทำด้วยใจทำอะไรก็ทำจริงๆงานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็หาง่ายในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีเมษนั้นจะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของ การเงินการทองในช่วงนี้ในเรื่องของโชคลาภก็มีอยู่บ้างท่านจะทำอะไรเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในช่วงนี้ก็ถือว่ามีโชคมีลาภเข้ามาเกยท่านท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในช่วงนี้บางคนได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทอง ในเรื่องของการเงินการทองโชคลาภก็มีเข้ามาเกยท่าน ชาวราศีเมษในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้ถือว่าดวงของท่านนั้นแข็ง จะทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านถ้าหากว่าท่านทำงาน เกี่ยวกับรับราชการท่านก็จะได้เงินเดือนที่ดีและจะเป็นผู้ที่มีเจ้านายคอยสนับสนุนท่านท่านจะทำอะไรก็มีคนให้เกียรติและมีคนคอยนับหน้าถือตาท่านท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ให้ท่านตัดสินใจได้เลยชาวราศีเมษนั้นถือว่า ดวงการงานของท่านนั้นมาถึงจุดที่ดีอยู่แล้วแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างในช่วงของเดือนมีนาตอนปลายปลายเดือน อันนี้ท่านระวังในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองสิ่งของมีค่าอาจจะมีการสูญหาย หรืออาจจะมีการหลงลืมวางเขาไว้หรือว่ามีคนมาหยิบเอาไป ในเรื่องของการให้ใครเขายิ้มอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของสิ่งของต่างๆไม่ว่าจะเป็นของอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเราให้ใครขอหยิบขอยืมในช่วงนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเขาอาจ จะหยิบไปแล้วหรือว่าเอาไปแล้วก็ทำลืมหรือว่าเจอเราก็ไม่คืนเพราะฉะนั้นในท่านระวังเขาไว้ของที่เราให้เขาเขายืมในช่วงนี้อาจจะมีการสูญเสียหรือว่าสูญหายก็ได้ ในช่วงนี้ให้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของโรคประจำตัวอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้ให้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าเรามีโรคประจำตัวอันนี้อาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้สิ่งที่รอบกาย ไม่ว่าจะไปเหนือไปใต้อาจจะไปติดเชื้อมาจากที่อื่นให้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของการเป็นโรคในช่วงนี้ในโรคประจำตัวก็มีถ้าหากว่าเราระวังไว้อาจจะหนักเป็นเบาในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวในเรื่องของอุบัติเหตุอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของ การใช้รถใช้ถนนอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าท่านจะไปเหนือไปใต้หรือว่าไปทางไหนในช่วงของสงกรานต์นี้ท่านระวังไว้ต้องตรวจสุขภาพให้ดีถ้าหากว่าร่างกายเราพร้อมเราก็ขับรถไปได้ถ้าหากว่าท่านจะออกไปในทางไกล แต่ให้ท่านระวังเขาไว้บ้างจะเป็นการดีการออกไปเหนือไปใต้ท่านตรวจสภาพรถหรือว่า สิ่งต่างๆที่อยู่ในบริเวณนั้นให้ดีเสียก่อนก่อนที่ท่านจะขึ้นขับ รถหรือว่าจะไปทางเหนือทางใต้ให้ร่างกายของเราพร้อมเราจะไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้จะเป็นการดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมษในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่เรามาเสนอให้ท่านได้รับรู้ก็เพียงแต่มาชี้แนะแนวทางเพื่อให้การสว่างไสวเกิดขึ้นแต่หากว่าท่านฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามหรือท่านเข้ามาใหม่ๆก็กดติดตามได้เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี